ไป เปลี่ยนเป็นไรเปลี่ยนเป็นไร เปลี่ยนมาสวยนะจูนดีๆ เอว่าไหมตัวถูกซะด้วย อ่ะ เอต่อไป 10มา เคมา เอาไปลูก เนี่ยไม้กางเขนแค่อันเดียวแถวแรก จูน นั่นแหละ เอ้ย สวยจัดเลย จูนอีกรอบ เปลี่ยนเป็นไร10ไม่มีตัวเชื่อม สวยงามพระราม 9
哦嘿，兵多去仙品，女有红手机，丢了玫瑰金。
คำเตือนเนื้อหาคลิปวิดีโอนี้อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่หยาบคาย ไม่เหมาะสม เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ขึ้นไป หากไม่ถึงควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ในการดูคลิป
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสาวอีสานใต้ PR เช่นเคยนะจ๊ะ วันนี้จะพามาเล่นเกม หนังสือปริศนาของอียิปต์และการอ่านภาษาไทยเอา ค่าย PG นะจ๊ะ วันนี้มีทุนมาแค่ 2,700 เนาะ 7 20 สัก 30 หมุนละกัน อ่ะ ดูซิว่าแม่นางจะมีการแจกไหมวันนี้ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปสนุกๆแบบนี้มีให้ดูทุกวันนะคะ มาเลย เอ้ย งูพิษงูเห่า จะเป็นไร10โอ้โห มาลุ้นไปพร้อมกันเลยทุกคน ดูซิว่าแม่นางจะแจกไหมวันนี้ เอ้ย ขอ scatter ขอสมุดแค่เล่มเดียวเท่านั้น เล่มเดียวเท่านั้น ให้กันไม่ได้เลยเหรอ แค่เล่มเดียวเอง ขี้เหนียวจัง มาซิ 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 จูนแล้วเปลี่ยนแล้ว เป็นคิว มา เกมนี้สมุดต้อง4เล่ม ถึงจะเข้า scatter โอ้โห แจกแบบเกลือจัด แจกแบบผิดหวังมากจริง ไม้กางเขนแถวแรก มาไปต่อ เปลี่ยนเป็นไรเป็นเคอีกแล้ว แล้วก็ขยันเข้าจริงๆนะเคเนี่ย โอ้โห แจกแบบ เอาอะไรจริงๆ อ่ะ เสียเวลา สักเล่มไหมล่ะ 5เล่มไปเลย มา 9หมุนกับอีก1คูณเริ่มเก็บคูณไปเรื่อยๆดีกว่าคุ้มกว่าหนูว่า จูนเปลี่ยนแล้วดูเปลี่ยน จูนเปลี่ยนก็เปลี่ยนดูมั่งเฮ้ย โอ้ เหลืออีก16ไม้ ว่าไง จูนเปลี่ยนเป็น นี่หน่อยสิ เท้ามา โอ้โห ไม้กระเท้าแถวแรกไม้กระเท้าแถวแรก โอ้โห โอ้ยโอ้ย มาสักทีได้ไหม เออ ฉันเริ่มเหนื่อยกับเธอมากวันนี้เธอเป็นอะไรของพวกเธอ มาเลยนั่นแหละมาจ้ามาจ้า แจกแบบนี้ ลูกพี่ ลูกพี่ ดูไว้ทุกคนทุกคนดูไว้นะ ดูไว้ จริง หัวจะปวดที่สุดเป็นแบบนี้ นี่ดีกว่า เพิ่ม10หมุน10หมุนเริ่มที่คูณ5ไป เปลี่ยนเป็นไรเปลี่ยนเป็นไร เปลี่ยนมาสวยนะจูนดีๆ เอว่าไหมตัวถูกซะด้วย อ่ะ เอต่อไป10มา เคมา ยาวไปลูกเนี่ยไม้กางเขนแค่อันเดียวแถวแรก จูน นั่นแหละ สวยจัดเลย จูนอีกรอบเปลี่ยนเป็นไร10ไม่มีตัวเชื่อมสวยงามพระราม9 13,000จ้ะ เอ้ยเหลืออีก7หมุนว่าไง7หมุนนี้ ตัดมา จัดมาเลยจัดมาเลย ต่อหน่อยต่ออีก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 เอ้ยงูพิษงูเห่า แว้งกัดกูไหมเนี่ย มา ตูนไป ตูนไป ขอตัวเนี้ยแถวเนี้ยแถว3เขาเรียกตัวอะไรอะหมาป่าเหรอ เรียกเป็นหมาป่าละกันเรียกไม่ถูกอะ เกือบหลับแต่กลับมาได้ของเท่ เป็นอย่างนี้อยู่ตลอด เออ ว่าไงว่าไง เอ้ย 15,000พอใจยัง หมุนนอกดีกว่า หมุนนอกเล่นดีกว่า ดูซิข้างนอกจะแจกไหม จัดไปอีกจ้ะ มาเลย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 อีกตัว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  อีกตัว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 ให้ไหมโอ้เฮ้ย ไปจ้า เมื่อกี้เราซื้อไปเบ็ด2,000กว่าบาทเอ้ยกำไรหนอๆเลยดีกว่า เรามีทุนมาเท่าไหร่อ่ะลืม ไปกันต่อ เอ้ย มีทุนมาแค่2,000ไหมอ่ะ เอ้ยกำไร10,000กว่าแล้วอะ ไปนี้หมุนให้ดูทิ้งขว้างๆนี่ อย่าไปคาดหวังเยอะเดี๋ยวแห้ว ไม่คาดหวังแล้ว กำไรเหลือๆหรือเปล่า ทุนเท่าไหร่ยังจำไม่ได้เลย จำได้ว่าทุนมีมาไม่เยอะอะ ตุ๊กตา มา จัดมาเลยลูก เออทุนเปลี่ยนไอดีเปลี่ยนไป10ศูนย์เปลี่ยนดีๆเลยสิ พอพอพอจบเลยเท่านี้เปลี่ยนเกมเล่นกันโอเคจ้ะวันนี้น้องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะทุกคน ไปละเปลี่ยนเกมเล่นดีกว่าบ๊ายบาย